ของขาย
ไม่ผมดูของเฮียมายังไม่เจอเก้เลย
ที่
พระบ้านเราเก็บได้ต้องเก็บให้หมดเฮียเพราะเดิมนี่
ต้องเก็บบ้านเราใช่ไหม
เพราะเดิมมันอมตะ
อ่า
สุดยอดแห่งพระแล้ว
ต้องเก็บบ้านเราใช่ไหมเก็บบ้านเรา
เออ พอเดิมเพราะเงินเนี่ยเฮียเก็บไปไม่มีเจ๊งอ่ะมีแต่บวกแต่มียันมันแปดสองแต่ไอ้เจ็ดศูนย์เนี่ยมันกลับไม่ค่อยนิยมเพราะมันมีเสมาค้ำไงมันเลยไปดังไงรุ่นเนี่ยไอ้นี่ถ้าเป็นเงินเป็นล้านนะ
เนี่ยนะ
เงินเป็นล้านเลย
ที่เด็ดที่เด็ดที่เด็ด
อดีตผมมียี่สิบสิบมันสมัยก่อน
อ่าใช่ใช่นี่ตรงให้มานะผมว่าแปดแสนนะ
เออ เออ แปดแสนชั่วโมงนี่ก็ไม่แพงนะ
ไม่แพงชั่วโมงนี้ไม่แพงแต่ก่อนแพงนะห้าปีที่แล้วแพงกว่า
ตอนตอนนี้มันทะลุล้านหมดแล้ว
ชั่วโมงนี้ไม่แพง
ไม่แพง
ต้องขอบใจมันเอาของแท้มาให้อาจารย์อย่างที่บอกเออเก่งน่ารัก
ว่าคือพระแท้เนี่ยผมบอกเฮียฟังว่าเราซื้อแพงวันแรกนะ
น่ารักใช่
หลังจากนั้นมันจะถูกไปเรื่อย แต่ถ้าเราซื้อเก๊เนี่ยจะวันแรกวันไหนแม่งก็เงินหายวันนั้น
ถูกนี่ไงของผม
แต่ถามว่าบางบ้านเนี่ยเฮียรู้ว่าซื้อแม่งซื้อเป็นร้อยร้อยล้านแต่เปิดมาผมบอกมานะพ่อมึงขายได้แต่ทอง พระขายไม่ได้เลย
แต่เราก็ค่อยดูอันไหนไม่ดีผมจะขายทองให้หมดเลยไง
พูดไปเถอะพูดไปเรื่อยๆนี่นี่ก็ดูง่ายเนี่ย
นะดูง่ายไหม
เออ
ราคาเป็นยังไงอาจารย์เนี่ย
สวยๆเป็นล้านนะเว้ยแต่สภาพนี้คงไม่ถึง แต่เฮียฟังผมอย่างหนึ่งเฮียเป็นคนใจถึงกล้าซื้อเนี่ยแล้วเฮียเล่นกับพวกนักเล่นเนี่ย
จะดู
มันไม่มีใครกล้ายุ่งกับเฮียหรอก เฮียเชื่อผมดิไม่มีใครกล้ายุ่งเฮียหรอก ไอ้คนที่โดนพระเก๊คืออะไรไหมพระองค์ละล้านซื้อองค์ละแสนน่ะยังไงมันก็โดน เป็นมวยเนี่ยก็คือซื้อกับเซียน คือเขาไม่กลัวแพงเขาจะพูดคำเดียวว่ามึงเอามาถูกใจคุยกันแต่อย่าเก๊นะเก๊กูไม่เอาตังค์คืนนะ อย่างผมเนี่ยผมขายผู้หลักผู้ใหญ่เขาพูดคำเดียวเลยเก๊
โอเคผมประจานเลย
เออ
ผมประจานแม่งเลยแพ็คเคขายกู
ก็ถูกไง
อ่าผมไม่แสนนะไหมก่อนเยอะ
เหรอ ตอนนี้ก็บวกนะสองอันล้านไป
นั่นแน่ <laughs> จะเอาตังอาจารย์ซะแล้ว
เฮ้
อ่า เป็นพี่ดีกว่าเป็นพี่ดีกว่า
ย โอ้โหได้ดูง่ายเลยเฮีย
ดูง่ายไหมง่ายไหม
ง่าย
องค์นี้ผมเอามาสองแสน
ผมบอกเฮียฟังนะพระพวกนี้แค่แท้นี่ก็ถือว่าเป็นบุญเลยนะ
โชคดี
แม่งเจอทีไรเก๊ทุกทีแม่งก็มีครึ่งงง แต่ผมได้ยินกิตติศัพท์เฮียมานานแล้วเรื่องนางองค์เนี่ย
อืมแต่มันก็สวยนะ
สักสามล้านนั่นผมคนจนซื้อได้ขนาดนี้
น่ารักเลยเอาจริงเลย
ในหน้ากลางก็ดูง่าย
เอาตังค์ อะไรนะใช่ไหม
โอ้พระดูง่ายทุกองค์เลยเฮีย เฮียเล่นพระดีว่ะไม่ไม่ไม่โดนสะเก็ด
ไม่ไม่ไม่เพื่อนผมน่ารักไง
ไม่โดนสะเก็ดระเบิดเลย
อ่าเพื่อนผมน่ารัก
คือเวลาเราเห็นภาพแบบนี้เราจะนึกถึงคนหา
อ่าเพื่อนผมน่ารัก
มันไม่ได้เอาแบบ แชมป์เชิมอะไรให้เฮียแต่ว่าเป็นพระดูง่ายพระสบายตาคือเฮียพร้อมพร้อมที่จะล้วงมาสู้เขาได้อะ
อ่าใช่ ใช่
กูเบื่อกูก็ล้วงมาขายได้อะพระบางคนเนี่ยเปิดมาดูที่เฮียปวดหัวนะแล้วพูดไม่ได้ด้วยพอบอกเก้เฮียเดี๋ยวเพื่อนซวย คนซื้อก็อึดอัดอย่างนี้แก้ผ้าเล่นเลย อย่างเงี้ยต้องขอบใจคนขาย
โต้งไง
เราอาศัยเวลาอย่างเดียว สมมติเราซื้อมันมาเมื่อสามปีแล้วเฮียแพงมาหน่อยว่าแต่ปีนี้กูรู้สึกสบายใจแล้วใช่ป่ะซื้อมึงห้าล้านตอนนั้นเขาก็ว่ากูหมูแต่ตอนนี้ไอ้อย่างนั้นกูเจ็ดล้านแล้วอย่างเงี้ยนึกออกไหม
ก็นางนั้นซื้อสองล้านสอง
สี่ล้านไป เอออ้าว มาดิ ผมผมปีนี้ผมอยากจะได้พอสไงผมไม่เอาแล้วผมซื้อพระดีกว่า
อยู่กับผมไม่ไปไหนอาจารย์ไปเที่ยวหรือไปเจอ